คำพูดนั้น พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง มันมาจากไหนหรอ
อ๋อ ก็
ให้แนะนำไหมกลับไปเป็นเด็กธรรมดา
<laughs> โอเค ถึงขนาดนี้แล้วฉันพูดเลยก็ได้
มันคือสิ่งที่ลุงเบนบอกกับฉัน ก่อนที่เขาจะถูกฆ่า ฉันปล่อยให้คนร้ายหนีไปได้ แล้วเขาก็ไปฆ่าลุงเบน ฉันควรจะหยุดเขาได้ ถ้าฉันใช้พลังของฉันให้ถูกทาง มันเป็นคำพูดที่เตือนใจฉันอยู่เสมอ ว่าการมีพลังมันไม่ใช่เรื่องเล่น และเราต้องใช้มันเพื่อปกป้องคนที่เรารัก และคนที่เรารับผิดชอบ
ฉันเข้าใจปีเตอร์ ฉันเข้าใจความเจ็บปวดของเธอ และฉันก็เห็นแล้วว่า ไม่ใช่แค่พลังที่ทำให้ใครเป็นวีรบุรุษ แต่เป็นหัวใจและความตั้งใจของเขาต่างหาก
ฉัน ฉันเชื่อว่าเธอมีหัวใจแบบนั้นเหมือนกัน
ไม่ว่าเธอจะอยู่จากรานไหน ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ฉันรู้ว่าเธอทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจดี และฉันก็อยากให้เธอเชื่อในตัวเอง เหมือนที่ฉันเชื่อ
ให้เด็กน้อย การได้ยินแบบนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังไม่สูญเปล่า และฉันก็ต้องสอนเธอให้ถูกทาง เพื่อให้เธอแข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับมือทุกอย่างเหมือนที่ฉันพยายามทำ